และอีกหนึ่งโครงการนะคะที่จะน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัตินะคะก็คือโครงการคิดดีทำที 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 ค่ะวันนี้อยู่ที่ภาคใต้นะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ใช้เวลาทั้งวันค่ะในการคัดเลือกผลงานของน้องๆที่ส่งเข้าประกวดมากกว่า 50 โครงการแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการคัดเลือกนะคะติดตามบรรยากาศกับคุณปิยณีเทียมอัมพรค่ะสวัสดีค่ะคุณปิยณีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณธีระคุณวราพรคะจนถึงขณะนี้นะคะณเวทีที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่แห่งนี้นะคะสำหรับโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 ค่ะเพื่อที่จะคัดเลือก 8 ทีมซึ่งเป็นตัวแทนของภาคใต้ตอนล่างนะคะไปนำเสนอเป็นโครงการในครั้งนี้นะคะยังคงไม่แล้วเสร็จค่ะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเวทีที่ 4 นะคะแล้วเราก็มีทีมที่เข้ามานำเสนอโครงการเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะถึง 50 โครงการจาก 25 สถาบันการศึกษาค่ะ ขณะนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่หอประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะซึ่งนักเรียนนักศึกษาจาก 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงทยอยกันขึ้นเวทีเพื่อที่จะถ่ายทอดโครงการที่พวกเขาสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็เข้าประกวดตามโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 เพื่อที่จะมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมค่ะซึ่งโครงการที่เข้าประกวดส่วนใหญ่ก็มีแนวคิดมาจากสภาพปัญหาในพื้นที่ทั้งปัญหาความไม่สงบปัญหายาเสพติดน้องๆเหล่านี้นะคะเขามีแนวทางในการแก้ปัญหาที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงด้วยค่ะ การประกวดในวันนี้นะคะคณะกรรมการต้องให้ทีมที่มาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลื่อนขึ้นมานำเสนอโครงงานก่อนเนื่องจากว่าน้องๆต้องเดินทางกลับนะคะแล้วก็ระยะทางในการเดินทางค่อนข้างไกลแต่น้องๆก็บอกว่ารู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมประกวดในโครงการนี้เพราะว่าทำให้พวกเขาได้ถ่ายทอดความรู้สึกและวิธีการในการแก้ปัญหาในพื้นที่ต่อสาธารณชนค่ะ
มีโอกาสได้แสดงออกคิดดีทำดีว่าพวกเราเนี่ย คิดดีนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งพวกเราเนี่ยอยากจะถ่ายทอดให้เห็นว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่แค่พื้นที่ที่มีปัญหาเท่านั้นแต่มีเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็คิดริเริ่มคิดดีทำดีเพื่อในหลวงเหมือนกันค่ะเป็นสิ่งดีๆที่อยู่ใน3จังหวัดค่ะ
ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าได้ผลักดันในโครงการย่อยๆเหล่านี้ครับเพราะว่าแต่ละโครงการนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศของเราได้คนละเล็กคนละน้อยแต่รวมๆกันก็เป็นจุดใหญ่ครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะมีน้องๆนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมประกวดแล้วก็มาให้กำลังใจกันนับพันคนเลยทีเดียวค่ะซึ่งทางบริษัท PFP Trading จำกัดและปลัดเทศบาลคอหงก็ได้นำอาหารแล้วก็ขนมมาแจกจ่ายให้กับเด็กๆด้วยนะคะซึ่งหลังจากนี้ทางคณะกรรมการจะคัดเลือกโครงการยอดเยี่ยม 8 โครงการที่จะเป็นตัวแทนเยาวชนในภาคใต้ตอนล่างก่อนที่จะนำไปรวบรวมกับภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานครรวม 84 โครงการและจัดทำเป็นรายงานพิเศษเพื่อที่จะถ่ายทอดออกสู่สังคมต่อไปค่ะ นี่คือบรรยากาศบนเวทีณขณะนี้นะคะเป็นการแสดงของทีมบินตังพัฒนาจากโรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิจังหวัดสตูลในชื่อโครงการว่าลิเกฮูลูเพื่อคนรุ่นใหม่สำนึกรักแผ่นดินเกิดนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะเหลือทีมนี้แล้วก็อีกหนึ่งทีมเท่านั้นที่จะนำเสนอโครงการของพวกเขาค่ะการนำเสนอโครงการในวันนี้ 50 โครงการใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราก็คงจะได้ตัวแทนนะคะจากภาคใต้ตอนล่างทั้งสิ้น 8 ทีมนะคะแต่ว่าสำหรับผลนะคะก็คงจะต้องให้คุณผู้ชมนั้นไปติดตามได้นะคะในครอบครัวข่าว 3 ของเราต่อนะคะในข่าววันใหม่คืนนี้ค่ะส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะเวทีที่ 5 ของเราค่ะจะย้ายภาคแล้วจากภาคใต้ไปทางภาคอีสานกันบ้างไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะน้องๆที่อยู่ในโซนนั้นนะคะแล้วก็สนใจที่จะส่งโครงการเข้าประกวดยังสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ส่งใบสมัครได้ที่ www.คิดดีทำดี84.com ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณปิยณีค่ะ
ครับ